สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP เซนนะคะของเบ้งวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูตัวรถนะคะ เป็น TOYOTA FORTUNER 3.0 ตัว V TRD นะคะสำหรับคันด้านหลังนี้เลยนะคะ เข้ามาสดสดร้อนร้อนๆเลยนะคะ ตัวรถคันนี้สวยเดิมทั้งคันรับประกันโครงสร้างแน่นอนว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ ที่สำคัญเป็นรุ่นที่หายากด้วยเป็นตัว TRD นั่นเองนะคะ เป็นรถปี 2013 จดปี 2015 นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ราคาของคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 775,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ บอดี้ภายนอกภายในตัวรถของคันนี้กันเลย ไปชมกัน ตัวรถคันนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ โลโก้ TRD อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย ตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวซุ้มล้อที่เขาเป็นทรงนูนแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะ ถัดมาเลยคันนี้นะคะ มาพร้อมล้อแม็กเป็นของ TRD หัวน็อต6รูนะคะ เป็นแม็กสีเทาดำนะคะ ตัวยางคันนี้เป็นยาง 265/60 R18 นะคะ คันนี้เป็นแม็กขอบ 18 ด้วย ตัวยางดอกยางหน้ายางใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ถัดมาบันไดด้านข้างตัวรถอยู่ครบ สติกเกอร์ TRD นะคะ Sportivo นะคะ ก็อยู่ครบเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมคิ้วกันสาดนะคะ รอบคันเลย rack บนหลังคานะคะคันนี้เผื่อแบบว่าลูกค้าเอาไปออกปิกนิกนะคะ หรือว่าตั้งเต็นท์นะคะ หรือว่าไว้ขนของนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะ บอกเลยว่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยด้วย นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย มาพร้อมกับตัวยางเส้นที่ 2 และแม็กนะคะ ที่ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ หัวน็อต6รูแบบนี้เลย โครงสร้างคานนะคะ เดิมๆแบบนี้เช่นเดียวกัน ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆเลยนะ นี่ด้านหลังตัวรถนะคะเขาก็มาพร้อมกับตัว ท้ายนะคะที่เป็นชุดแต่งนะคะของตัว รถเลย TRD นั่นเอง นี่ด้านหลังตัวรถมาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นไฟทับทิม ไฟด้านท้ายนะคะ เป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจน ด้านหลังตัวรถโลโก้นะคะ TRD นะคะอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะคะ 3.0 D4D นะคะ VN Turbo เลย ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย คันนี้สวยจริง สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะ ตัวไล่ฝ้ามีมาให้อยู่ครบเลยนะ พร้อมกับตัวกล้องมองด้านหลังนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ ท้ายของคันนี้เขาเป็น manual นะคะ เขาก็จะมีกล้องมาให้ด้วยนะคะคันนี้แล้วก็ด้านท้ายตัวรถนะคะ ของคันนี้ถือว่ากว้างๆเลยนะ ตัวเบาะเขาพับขึ้นได้นะคะ เป็นแบบพับข้างแบบนี้เลยนี่ ตัวรถนะคะมาพร้อมกับตัวโครงสร้างรายละเอียดต่างๆ เดิมๆเลยนะ หัวน็อตนะคะไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยด้วย โครงสร้างเดิมๆรายละเอียดสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ เขามีพรมปูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัว รถนะคะที่เขาจะมีเครื่องมือแม่แรงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องเก็บของด้านหลังนะคะเขาก็อยู่ครบแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านบนเพดานมาให้เรียบร้อยเลยด้วย สวยๆเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังของตัวรถเดิมๆแบบนี้เลย รับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะคะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ รถนะคะ ถูกกฎหมายแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ รับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟก็ดูแลให้กับคุณลูกค้า เช่นเดียวกัน นี่ภายนอกสวยๆแบบนี้เลยนะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะว่าสวยๆเลย นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ
เอาลองใหม่ดิเดี๋ยวกลับมาไม่ได้นะ
เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ เราไปชมภายในกัน พามาชมในส่วนของภายในตัวรถกันเลยนะคะคันนี้ภายในเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะได้กระจกออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลย พร้อมกับตัวที่จับภายในเป็นโครเมียมนะคะคันนี้มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกนะคะ พร้อมกับตัว เปิดไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วย ที่เสียบกุญแจนะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คาดนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยก็เป็นคาร์บอนเลย สวยๆเลยนะ หน้าปัดตัวรถนะคะ พร้อมกับจอนะคะ ที่จะได้เป็นจอ Android ด้วย แล้วก็ตัวจอใหม่กริบเลยนะคะ ไม่ช้ำไม่แตกไม่ร้าวนะคะ พร้อมกับตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวแอร์ปรับออโต้เกียร์นะคะคันนี้เป็นตัวขับ4นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นั่นเองนะคะ มีเกียร์ออโต้มาให้พร้อมกับตัวคาร์บอนนะคะ ที่เขาติดมาให้รอบคันเลย ถุงลมนิรภัยนะคะ มีมาให้คู่หน้าเลยนะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังของ TRD เลยนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงโลโก้ TRD อยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย สวยๆเลย เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะเขามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเบาะนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วก็ภายในสวยมากเลยนะคะ เพดานด้านบนไม่มียันอักขระใด ๆ ด้วยนี่ให้เห็นรายละเอียดกันเลย สวยๆแบบนี้นะคะ เรามาดูตัวรถได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ เปิดทำการตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ เข้ามาดูรถมาทดลองขับก่อนได้นะคะ ร้านนะคะ เปิดทุกวันแต่ต้องบอกก่อนว่าโทรนัดก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมรถไว้ให้นะคะ ของเอิญมีทั้งหมด 3 สาขาเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ สาขา 2 นะคะ จะอยู่ที่กุดคานะคะ อยู่รามอินทรา 90 นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่เสรีไทย 64 เดี๋ยวเปิดอีกที่หนึ่งก็อยู่เสรีไทย 64 เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเอิญเปิดห้องเครื่องให้ดูกันดีกว่านะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย พามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 3.0 ดีเซลนั่นเอง ตัวเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าตัวรถสวยจริงๆ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ ให้เห็นรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะคะว่าโครงสร้างหัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้ครบเลยโลโก้โตโยต้าอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันตัวเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ให้เห็นกันแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ตัวรถไม่ช้ำเลยนะคะ นี่ สวยจริง มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ มาดูรถได้เลยนะคันนี้สวยจริงนะคะ รับประกันเลยนะคะว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้นะคะ รถสวยจริง ๆ นะคะคุณลูกค้าค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถเจ้าตัว Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 775,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทร 0971693884 ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใครที่ถูกใจคันนี้นะคะ เอิญฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยๆนะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ